ลงมาสิคนสวย นำโชค มา ลงมาเร็ว
อย่าบอกนะว่าขึ้นแต่ลงไม่ได้
เออ ขึ้นไปทางไหนเนี่ย อยู่บนหลังคาเลย ฮะ ขึ้นไปทางไหนเนี่ย
มาก็ได้เพราะผมทำขึ้นไปเอ้ยไม่ใช่
อะไร เจอหนูไหม
ลูกโป่ง
ฮะ เจอหนูไหม ขึ้นไปยังไงเนี่ย ลงมาเร็ว
อ๋อรู้แล้วขึ้นไปยังไง
ลงมาเร็วลงมา
ขั้นแต่อันนี้
เร็วเร็ว อืมมันปีนน่าจะปีนตรงนี้แหละ ลงมาเร็วเร็ว
อ๋อ ลงไม่ได้อีก
อืมลงได้
ลงไม่ได้อีก
อืมนั่งก่อน นั่งอยู่บนนี้ก่อน หนูคือจอมยุทธ
หัวใจแล้วก็ลง
หนูคือจอมยุทธลงมาเร็วๆลงมา
ดูหมาสองตัวนี้
มาเร็วๆนำโชคมาหาแม่เลยนำโชคลงมา นำโชคเมียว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 มันไปหาหนูมันไปหาหนูนำโชคไปสำรวจหนูเหรอ
มันก็ตก
อยู่บนหลังคาเลยนั่นน่ะ นำโชคลงมา มันจะตก นำโชค ไปหาหนูไปแล้วหนูไปแล้วหนูไปหาหนูไปแล้วไปหา